พามาดู เหตุการณ์หาดูยากนะครับ ก็คือ ผึ้งโพรงย้ายรังนะครับ เขามาทำรังที่ผมสร้างไว้ นี่ครับ กำลังมาครับ ที่หายใจแรงเพราะว่าวิ่งไปเอากล้องนะครับเนี่ย ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ ผมสร้างไว้ใต้ต้นไผ่น้ำใหญ่นะครับ เนี่ยครับ เขาก็มาอยู่ ขอบคุณธรรมชาตินะครับที่ มอบสิ่งดีงามให้กับชีวิต และสวนมันเบอรี่แห่งนี้ ตามเจตนาที่เรา ตั้งใจว่าจะทำให้สวนนี้ เป็นพื้นที่บริสุทธิ์ ปราศจากสารเคมีแล้วก็ เชิญชวนหมู่แมลงผึ้ง สรรพชีวิตมาอยู่ด้วยกันนะครับ โอ้สุดยอดครับ อันนี้เป็น สิ่งที่หาดูได้ยากนะครับ อันนี้คือรังผึ้งโพรงอีกรังหนึ่งนะครับ ปีนี้ผมทำ ล้อรถเอาไว้สองล้อให้ผึ้งโพรงมาทำรัง ตอนนี้มาอยู่ทั้งสองรังแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ